คลิปนี้พวกเราจะมาลอยไปให้ไกลที่สุดนะ
ลอยไปเลย
ฉันจะพาเธอลอย
เพิ่งแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้ทุกคนครับเราจะมาเล่นแมปลอยไปให้ไกลที่สุดนะ
เย้
โดยแมปนี้ทุกคนครับมันเหมือนกับแมปที่เราเคยเล่นเมื่อปีที่แล้วตอนพฤศจิกายนนะเว้ยพวกนาย
โอ้ยจะจำแบบนี้ได้เลยเว้ย
แมปที่คุณเคย
จะบอกว่าวิธีเล่นมันเหมือนกันเป๊ะและแถมผู้พัฒนาเป็นผู้พัฒนาเดียวกันด้วยนะ
เฮ้ย
ไม่รู้จะทำเกมให้มันเหมือนเดิมมาเพื่ออะไรนะครับ <laughs>
<laughs>
แต่ไม่เป็นไรนะก็ลองมาเล่นดูเผื่อมีอะไรใหม่แล้วกันนะพวกนายนะ
โอ้ยจะขอวิ่งเก็บตังค์ก่อนนะเว้ยจะได้โดดไกลกว่าคนอื่นนะว้า
แม
โอ้เดี๋ยวเพิ่งโอ้ยเดี๋ยว
ขอวิ่งด้วยนะทุกคนครับนี่ก็แค่วิ่งแล้วลอยไปให้ไกลที่สุดนะทุกคนครับแบบเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ
โอ้โหหัวหม่องโลกเลย
นี่ นี่เลย
ว้า
นี่แหละวิธีเล่นก็แค่นี้แหละทุกคนไม่มีอะไรมาก
<laughs>
และพวกนายดูสิหลังจากเราวิ่งนะเว้ยเราสามารถมาตรงนี้ได้นะครับ Get Speed นะครับผมลองเข้าดูสิซึ่งตรงนี้จะมีให้เราสามารถซื้อความเร็วได้นะครับก็กดตรงนี้เลยนะกดซื้อได้เลยนี่ใช้เหรียญซื้อ
โอ้
โอ้
อัพเลยอัพเลย
ยโอ้ยความเร็วชั้น8เลยเว้ย
มันทำให้ความเร็วเราเพิ่มขึ้นประมาณนั้นแหละทุกคนไหนลองวิ่งใหม่ดูซิเร็วขึ้นแค่ไหนเชียวมาลองวิ่งดูโอ้โหเร็วขึ้นอยู่นะนี่
งา
ว้าชา โอ้ยฉันกระโดดโคตรไกลเลย
โอ้ย
จะได้แค่322เอง
นี่ ลองดูรอบนี้โอ้โห300กว่าแล้วทุกคน ลูกศรพาฉันมาทางนี้อ๋อนี่คือ rebirth นะครับจะต้องใช้ 2,000 speed ในการ rebirth นะ
มีแค่8นี่ก็เชิญชวนแล้วเนี่ย
<laughs>
และนี่ก็เปลี่ยนประตูต่อไปอ๋อก็คือไปด่านต่อไปประมาณนั้นแหละพวกนาย
โอ้ แล้วใช้ rebirth เท่าไหร่
อันนี้คือใช้ rebirth หนึ่งนะไว้ในการ unlock นะ
โอ
โอ้ยใกล้แค่เอื้อมเลยเว้ย
้
นั่นแหละทุกคนมาวิ่งต่อเลยดีกว่านะคะประมาณนี้ปั๊มไปเรื่อยๆนะทุกคน
ว่าจ้า
ว้าจ้า
โอ้โห มากระโดดเราหนึ่งนี่ทางนี้
ว้าว
ไอ้พวกนายเขามีของฟรีให้รับด้วยนะ
โอ้โห โอเคเลยของฟรีนะทุกคนด้านขวานี่เลยลองดูสีกดรับไปเลยแบบนี้โอ้รับได้เยอะมากแน่
ว้าวได้เยอะมากเลย
โอ้ยได้รองเท้าคูณ2ด้วย
โอเคทุกคนไหนดูซิ auto run ต้องเติมใช่ไหมนี่เอ้ยเรากด auto run ได้เว้ย
ว้าว ว้าวโชหินกิ่ง โอ้กี่ไกลมากเลย
ทำไมนายต้องบูลลี่ตัวเองอะเอเลี่ยน
มันเหมือนหินจริงๆนะหัวฉันเนี่ย
โอ้ย
โอ้โอ้
พวกนายมีของแจกฟรีไม่พอมีให้สุ่มฟรีด้วยนะเว้ย
ไหนขอลองดูซิในวิวนี่ใช่ไหมโอเคลองสุ่มดูซิรอบหนึ่งทุกคนครับดูซิจะได้อะไรรองเท้าอะไรไม่รู้
สุ่มไปเลย
ว่าช้า
อ๋อ
ไม่ได้เหรียญ 35%
ฉันก็เหมือนกัน
ที่ฉันได้มาเมื่อกี้มันคือเป็นความเร็วนะเว้ยตอนนี้มีความเร็ว28แล้ว
ว้าว
แค่นั้นเองเหรอฉันมีถึง90เลยตอนนี้
เอาล่ะทุกคนครับเลิก auto run ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อความเร็วตรงนี้หน่อยแล้วกันนะคะนี่ซื้อตรงนี้เลยซื้อ10ตรงนี้อ่ะประมาณนี้โโอเคอะไรทุกคนวิ่งกระโดดเลยโอ้โหดูดิปิวไกลมาโอ้โหระดับที่ 8,000 10,000 แล้วเว้ยตอนนี้แม่
โอ้
โอ้โห โคตรน้อยเลยอะเทียบกับของเอเลี่ยนนะที่เป็น40,000นะ
ว้าว
<laughs>
ตอนนี้ผมโดดมาถึงที่ 25,000 นะทุกคนครับ
พวกนายฉันมีตังพอจะสุ่มสัตว์แล้วนะเว้ย
โอ้จริงอ่ะ
อ๋อมันใช้ 5,000 ต่ำสุดนะทุกคนครับเรามาดูอ่ะสุ่มเลยละกันนะ 5,000 ตรงนี้อ่ะลองดูสิ
ฉันซื้อด้วย
นี่แน่
ซื้อเลย
อ๋อฉันได้ตัวเรมา
ว้ายฉันได้แมวเบสิก
โอ้ยฉันได้น้องหมา
หลังจากนั้นเราก็พาน้องไปวิ่งด้วยกันเลยทุกคนนี่วิ่งมาทางนี้โดดเลยโอ้โห มาทุกคนครับหลังจากใช้เวลาเล่นไปไม่นานนะนี่ก็ถือว่าเทพขึ้นเยอะเลยนะนี่
โอ้ยความเร็วแค่184เนี่ยนะเทพเจ้าก่อว่า
เออ
อย่างกากเลยเว้ย
น้อยมากเลยนะ speed ของนาย
อย่าให้ฉันโมโหใช้เติม Robux ละกัน
เอ้ย
ว้ายเฮ้ยฉันผิดไปแล้วเจ้าก่อ
เอ้ยอย่าเติมเลย
ตอนนี้ผมวิ่งมาถึงนะคะ 80,000 กว่าแล้วนะพวกนายถึงไหนกันมา
ฉันถึง200,000นะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้ฉันได้ตั้ง300,000เลย
โอ้โห มาทุกคนไม่ยอมนี่มาซื้อนี่เลยนะคะผมซื้อ100ตรงนี้โอเคแล้วก็ซื้อนี่เลยเพิ่มความเร็วให้เรานะครับตอนนี้มี400กว่านะ
วิ่งต่อเลย
เฮ้ย
แม่
รู้สึกว่าเล่นง่ายมากเลยอะเนี่ย
ใช่
มันเป็นเกมที่เล่นง่ายชิวๆนะมาสำหรับคนที่ว่างๆนะทุกคนใครว่างก็มาเล่นได้นะครับแบบนี้โอ้โหดูดิแป๊บเดียวมาถึงแสนกว่าแล้วว่ะเทพขึ้นเยอะถ้าดูจากสถิติตอนนี้ทุกคนครับคือผมเนี่ยแหละอ่อนสุดนะทุกคนฉะนั้นจะเอาจริงแล้วในการเติม Robux เอาสัตว์เลยเว้ยพวกนาย
อย่านะตะกบเดี๋ยวฉันอ่อนให้เว้ย
เออนี่ฉันยอมถอดสันเลยเอา
ไม่เป็นไรเพราะฉันเติม Robux พวกนายก็อ่อนให้ฉันอยู่ดีแหละ โดยสารนี้ทุกคนครับ100 Robux นะจะได้ 1,000 speed ใช่ไหมเนี่ยเอาอะไรตัวเนี่ย200มันได้กี่ speed วะ
ได้สุ่มซะด้วย
เออมันเป็นแบบสุ่มอ่ะ
เดี๋ยวลองสุ่มดูแล้วกันทุกคนครับ200 Robux นี้นะ อาจจะได้ตัวที่มันดีกว่าไอ้100ก็ได้ทุกคนลองสุ่มเลยนี่กดตรงนี้200โอเค <laughs> มาลองดูซิได้ตัวอะไรทุกคนครับดูไข่200โอ้ได้ระดับ basic ว่ะ
เออวิ่งเท่าไหร่อ่ะจะเกิบอ่ะ
1,200ว่ะ205
โอ้
โอ้โห โอ้ยฉันว่าเยอะอยู่นะฉันสุ่มสัตว์ไข่อ่ะ100,000อ่ะได้พลังมา200เว้ย
ก็แน่นอนอยู่แล้วมันไม่ใช่เงินเติมไงเดี๋ยวลองสุ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้ทุกคนครับจะได้เพิ่มความเทพอีกระดับหนึ่งนะกดซื้อเลยตรงนี้200 Robux เลย จะปล่อยให้ฉลามกับเอเลี่ยนหยามเราไม่ได้ทุกคนโอ้โหระดับแรงว่ะรอบนี้
โว้
โอ้ยรอดูพลังเลย
เออจะ speed เท่าไหร่กัน
พลังคือ 1,500 นะไม่ได้ห่างกันมากว่ะหลังจากนั้นเราจะเอาเงินทุกคนครับมาซื้อ speed ตรงนี้เลยโอเคประมาณนี้แล้วลองมาวิ่งดูซิจะโหดแค่ไหน เอ๊
เจ้ากบกำลังจะแซงเราไปแล้วเอเลี่ยน
เออนั่นดีไหนขอดูหน่อย
โอ้โหดูบอกไว้เลยว่าตอนนี้คือบินไกลมาก high score พวกนายคือ800,000นะเอเลี่ยนนี่โอ้ตอนนี้ฉันมา1 ล้านแล้วแม่
โว้
บอกแล้วว่าอย่าให้ฉันเอาจริงนะเตรียมตัวดูทุกคนครับสถิติผมจะอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้โหมาที่2 ล้านกว่าแล้ว
โอ้โห แค่สัตว์2ตัวเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยแล้วเนี่ย
นี่
เออ
โอเคทุกคนครับนี่ไงเป็นไงอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้
โอ้โห
นี่แหละนะพลังของโรสบะหลังจากที่ไปปั๊มมานะทุกคนครับแค่แบบรอบสองรอบมาก็ตอนนี้มีความเร็ว 3,000 แล้วเว้ยพวกนาย
โอ้ย rebirth ซะสิเจ้ากบ
เออ
มาแล้วทุกคนครับเตรียม rebirth กันเลยตรงนี้นะนี่กด rebirth ได้เลยเว้ยขั้นต่อไปคือ 8,000 นะ
โอ้ยลองไปโลกใหม่ดูสิ
เออจะเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าเป็นการวาร์ปไปแบบใหม่หรือว่าจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้เฉยๆนะต้องลองดูนะอ่ะลองดูสิโอเคมาทางนี้โอเห็นพวกไหนเหมือนเดิมว่ะ
โอ้เยี่ยมไปเลย
อ้าว โอ้ยเปลี่ยนภาพเฉยๆอะเนี่ย
มันบอกว่าคูณ2นั่นนะว่าถ้าวิ่งอ่ะโหดีมากเลยซึ่งพอเรา rebirth นะครับทุกคนครับนี่เราสามารถรับเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้นะว่าเอเลี่ยน
ว้าวสีม่วงๆเนี่ย
นี่หนึ่ง rebirth นะทุกคนนี่กดเข้ามาเลยนะนี่ก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้โหสวยงามมาก
ว้าวเวลาจะกระโดดจะเป็นยังไงเนี่ย
ลองดูเลยดีกว่ามากระโดดเลยดีกว่าเรียนพร้อมกันเลยมา 1 2 3ไปเลย
ไปเลย รัสซา
เอ๊ โหปิวใครที่ไม่เคยดูคลิปที่เราเล่นเกมแบบนี้ก่อนหน้านี้นะทุกคนครับก็ไม่ต้องไปดูหรอกเพราะมันแบบนี้แหละทุกคน
ว่าจ้า
เออเหมือนกันเปรียบเลย
เราสามารถแบบว่าดูคนอื่นได้ด้วยนะไหนลองดูซิฉลามทำอะไรตอนนี้โอ้นี่ไงตัวอ้วนนี้ทุกคนครับโอ้บินคอเอียงเลย ไหนดูเอเลี่ยนซิทำอะไร <laughs> ก็บินอยู่
เออฉันกำลังบินอยู่
โลกต่อไปทุกคนครับมันจะเป็นโลกของหวานนะไหนดูซิใช้กี่ rebirth จะต้องใช้2 rebirth นะทุกคนอันนี้เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปปั๊มอีกรอบหนึ่งนะทุกคนครับเพื่อมา rebirth อีกรอบหนึ่งนะ
ไอ้
กระโดดเล
ว้าว
ย ในที่สุดนะทุกคนครับผมก็มี 8,000 speed แล้วนะมา rebirth เลยเอ้ยเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นเหรอเจ้ากบ
อะไร
เขาใช้ 8,225 นี่หว่า
เอา โอ้
มีเศษด้วยอะเนี่ย
เออได้ไปเก็บต่อเลย
โอเคเรียบร้อยน่าจะ rebirth ได้แล้วทุกคนครับ rebirth เลยประมาณนี้โอ้ขั้นต่อไปคือต้องมี 15,000 speed นะเว้ย
เออ
แล้วก็มีเศษด้วยไม่รู้จะเอาเศษไปทำอะไรนี่ทำไมไม่ให้มันกลมๆไปเลยเข้ามาดูสิทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋อต้องใช้ rebirth อีกรอบหนึ่งหรอ
หมายถึงอะไรอ่ะ
เหมือน rebirth แค่2รอบจะไม่พอเลยก็ต้องมากกว่า2หรอ
เฮ้ยมันคือ rebirth 3อ่ะเนี่ย
เออ
แสดงว่าเราต้องปั๊มเก็บ speed อีกทุกคนไงไม่ถึง 15,000 แล้วก็รอไปโลกต่อไปโอ้โห oh my god
โอ้ยยังนานเลย
คือตอนนี้โลกมันคูณ2นะทุกคนครับผมลองเติมแบบคูณ2ซ้ำอีกรอบหนึ่งมันจะได้ไหมวะ
เฮ้ยฉันว่าได้นะเว้ยเป็นคูณ 4ไง
เออ
โอเคมาทุกคนครับเดี๋ยวซื้อเลยมันสามารถซื้อได้แค่30นาทีนะทุกคนและราคามันไม่แพงมาก100 Robux เท่านั้น
เอามาเลย
จัดเลย
ซื้อมาเลยทุกคนครับประมาณนี้เลยนะครับผมอ๋อนี่ไง status มันจะอยู่กับข้างๆนี่เลยนะ กระโดดไปเลย เวลาก็ผ่านมาสักพักแล้วนะทุกคนครับนี่ผมมีเงินอยู่34ล้านนะผมจะลองมาซื้อนี่ทุกคนมันมีเอฟเฟกต์ให้เราซื้อไว้พวกไหน
โอ้
เออ โอ้ยอยากจะบอกว่าฉันก็กำลังเล็งอยู่เลยเว้ย
ฉันก็เหมือนกัน
โดยที่เอฟเฟกต์นะทุกคนครับมันจะมีเอฟเฟกต์ที่เป็นเอฟเฟกต์ตอนขึ้นกับเอฟเฟกต์ตอนลงนะพวกนายเนี่ยลองดูดิ preview ดูโคตรที่
ว้าว
เนี่ยทุกคนนี่จะเป็นตอนลงนะคะเวลาเราลงพื้นโอ้เท่มาก
โอ้ยฉันว่าจะซื้อเอฟเฟกต์ Dragon Breath นะตอนขึ้นนะ
เดี๋ยวฉันซื้อ Dragon Breath ตอนลงแล้วกันนะเพราะมีแค่30 ล้านเนี่ย
โอเค
แต่ฉันไม่มีตังค์
เรียนอะไรจนสุดอ่ะ
ฉันไป up speed หมดแล้ว
โอเคไม่เป็นไรเลยนะค่อยซื้อก็ได้โอเคผมลองซื้อทุกคนครับวันนี้ซื้อเลยโอเคในเริ่มวิ่งได้เลยลองดูซิเอฟเฟกต์ตอนขึ้นเป็นไง
ว้าจ้า
เฮ้ยอะไร
แม่โอ้โห
โอ้
เห็นแค่พริบตาเดียวเองอ่ะ
ถึงเอฟเฟกต์จะเท่แค่ไหนแต่ก็อ้วนเหมือนเดิมพวกนายดูฉันแน่นะเว้ยเดี๋ยวฉันจะลองดูตอนลงนะ
โอเค
ฉันจับกล้องที่นายแล้ว
นี่ทุกคนพูดมาเลยนะฮะลองดูซิเอฟเฟกต์ตอนลงจะเท่สักแค่ไหนกันเชียวอันนี้นี่จะลงแล้วจะลงแล้วดู
ผมกำลังจะ landing แล้ว
อ๋
ว้าย
อยังไม่สุดยังไม่สุดยังมีต่อ นี่ไง
ยังไม่เห็นอะไรเลย
อ้าวไม่เห็นเอฟเฟกต์เลยอ่ะ
อ้าว
ฉันก็ไม่เห็นน่ะ
พวกนายไม่เห็นได้ไงวะ โอเคทุกคนมี16,000 speed แล้วนะมา rebirth เลยเหนื่อยมากตอนนี้โอเคเรียบร้อย
จะกบจะจากเราไปแล้วฉลาม
โชคดีนะเว้ย
โอเคทุกคนมาเข้านี่เลยนะคะผมเข้ามานี่เรียบร้อยเห็นพวกไหนมันเดิมนะไม่ได้ไปไหนหรอกไหนดูซิว่าตรงนี้คือไข่เท่าไหร่ทุกคนครับ 5,000 100,000อ๋อก็ประมาณนี้นะแล้วก็มีไข่เติมจะได้ 4,000 speed ตรงนี้ด้วยแล้วก็รับเอฟเฟกต์ใหม่ได้นะทุกคนครับนี่เอฟเฟกต์ใหม่ประมาณนี้เลยว้าว
โอ้อย่างเท่เลย
โอ้ยทำไมดูสว่างกว่าพวกฉันอีกอ่ะ
เพราะมันเทียบกว่าของพวกนายไงแล้วและนี่ก็คือคูณ3เหรียญนะคะประมาณนั้นแหละมาเราไปวิ่งรอบสุดท้ายดีกว่ามาทุกคน
เตรียมตัวไปกันเล
ไป
ไปกันเลย
ย
เลย
แม่
ว้า
บินไปเลย
ฟาร์มตั้งนานเพื่อมาโลกนี้แล้วก็จะไปแค่นี้เลยทุกคนไม่มีอะไรมากนะครับนี่
ว่าแต่มันมีโลกต่อไปไหมอาจจะเกิด
ไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวลองไปดูในเอเลี่ยนนะอ๋อนี่ไงเอเลี่ยนมีโลกต่อไปเว้ยดูที่ใช้ rebirth เท่าไหร่ต้องการมากกว่า2นะ
แสดงว่าใช้ถึง5เลยนะเนี่ย
เอาไปว่าในคลิปนี้ทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยถ้าเกิดว่าชอบนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น โดดเลย
ไปล่ะ
ไปด้วย
ว่าจ้า
เดี๋ยวเลย